จอมใจจักรพรรดิตอนที่สามสิบหก มนต์รักลูกทุ่ง มนต์เพลงสะกดวิญญาณพบเห็นคนคุ้นเคย ตอนนี้ไม่คุ้นแต่ภายภาคหน้าเพราะเจอกันบ่อยเข้าเจ้าจะรู้เองว่าท่านอาจารย์เป็นพวกชอบยุ่งเรื่องคนอื่นจริงๆ ต้วนไป๋เย่กล่าวต่อวรยุทธ์ของเขาสูงส่งจนน่ากลัว หลังๆมานี้ก็ว่างงานไม่มีอะไรทำจนฟุ้งซ่าน คิดว่าคงไปภูเขาอี้กวนเพื่อหาเรื่องครึกครื้นดูกระมัง ฉู่เหยียนก็อึ้งไป อย่างนั้นก็ตกลงกันแล้วนะ ต้วนไป๋เย่กุมมือทั้งสองของอีกฝ่ายไว้ พรุ่งนี้บ่ายพวกเราไปหาผู้เฒ่ามู่ซือกัน รีบส่งท่านอาจารย์ไปเร็วๆ ข้าเองจะได้สุขสงบสักหลายวัน ฉู่เหยียนในตาฉายแววระอาใจ หืม ต้วนไป๋เย่ขยับเข้าไปใกล้ หากว่ารับปากแล้วก็ข้าจะให้สมบัติกับเจ้าอีกชิ้น จวนชีหนานมีสมบัติไม่น้อยเลยนะ พอได้ยินดังนั้นฉู่เหยียนก็นึกขำ แน่นอน ต้วนไป๋เย่ผงกศีรษะพลางกล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง ขอเพียงเจ้าเอ่ยมาคำเดียว อย่าว่าแต่สมบัติของจวนชีหนานเลย ต่อให้ปรารถนาตัวชีหนานหวังก็จะลงแส้เฆี่ยนม้าบึ่งมาด้วยตัวเองเลย ทั้งยังถือโอกาสพาสิงหะเมฆาเพลิงมาอีกตัวด้วย ฟังดูแล้วช่างเป็นการค้าที่มีกำไรดีแท้ ทำเป็นพูดดีไป ฉู่เหยียนยื่นมือไปปัดเขาออกแล้วถามว่า จะให้หาใครลอบตามไปคุ้มครองผู้อาวุโสหนานสักสองสามคนไหม คุ้มครองเหรอ ต้วนไป๋เย่อดหัวเราะไม่ได้ เป็นทหารราชองครักษ์ในวังก็ไม่ง่ายอยู่แล้ว อย่าได้รังแกพวกเขาเลย ทั่วทั้งใต้หล้านี้นอกจากต้วนเหยาแล้วไม่มีใครสามารถรั้งอยู่ข้างกายท่านอาจารย์ได้เกินสามวัน ต้วนเหยาคึกคักนักเขากำลังเตร็ดเตร่เที่ยวเล่นไปตามท้องถนน ตอนแรกนั้นหมอเยียก็ยังตามเขามาอยู่ แต่ต่อมาก็ทนไม่ไหวได้ศิษย์น้อยต้องแวะเข้าไปดูเสียทุกร้านจึงหาวอดวอดไม่หยุด กลับไปโรงเตี๊ยมแล้ววางแผนว่าจะนอนหลับสักคืนค่อยออกมาหาเขาแล้วไปกินข้าวด้วยกันอีกที ที่ข้างทางขนมถังเกาเพิ่งออกจากเตาใหม่ๆกำลังกำลังร้อนๆ ขนมก้อนแป้งทำมาจากแป้งข้าวเจ้าและน้ำตาลทรายแล้วนำมานึ่ง ต้นเหยาหยิบเอาเหรียญทองแดงออกมาตั้งใจจะซื้อแต่พอเงยหน้าขึ้นกลับเห็นว่าห่างไปไม่ไกลไม่น่าก็คือจวนสกุลเสิน จวนสกุลเซินและคุณชายน้อยนั่นคือจวนแม่ทัพเซินเซียนฝานพอเห็นเขาคอยเหลียวมองอยู่เนืองๆเสี่ยวเอ้อจึงแนะนำด้วยความกระตือรือร้นเป็นเทพสงครามของอาณาจักรฉูเราสูงใหญ่องอาจทรงอำนาจหน้าตาหล่อเหลานิสัยเปิดเผยเป็นอย่างมากองอาจทรงอำนาจก็ถูกต้องแล้วไม่อย่างนั้นพี่ชายข้าจะถูกตาต้องใจได้หรือพิจารณาดูตั๋วเงินปึกนั้นที่ท่านอาจารย์เพิ่งให้ตนมาต้นเหยาคิดว่าบางทีน่าจะแวะไปเดินดูในร้านค้าสองสามร้านก่อนหน้าสักหน่อยหาซื้อของขวัญเล็กน้อยให้พี่สะใภ้ในอนาคตแม้จะบอกว่าแม่ทัพไม่น่าจะขาดเหลืออะไรแต่อย่างไรน้ำใจก็ต้องไม่ให้พร่องภายภาคหน้าถึงจะเข้าหากันได้ง่ายคิดมาถึงตรงนี้ต้วนเซียวหวังเยียขมุนกายกลับหลังด้วยความตื่นเต้นดีใจตระเวนดูร้านค้าต่อไปในวังหลวงต้วนไปเย่กชูเหยียนไปยังโรงช่างไม้ด้วยการซื้อสีสั่งให้ราชองครักษ์ทั้งหมดลอบหลบออกไปล่วงหน้าแล้วดังนั้นตลอดทางจึงเงียบสงบนักประตูไม้บานใหญ่ของโรงช่างไม้ปิดสนิทได้ยินเพียงเสียงกึ่งกึ่งกังกังดังมาจากด้านในได้ยินผู้บัญชาการเยี่ยนบอกว่าผู้เฒ่าหมู่ซือค้างตัวเองอยู่ข้างในมาสิบวันแล้วพะยะค่ะกระทั่งกินข้าวก็ยังไม่ยอมออกมาซูซีกงกงกล่าวจากด้านข้างให้บ่าวเข้าไปแจ้งก่อนหรือไม่พะยะค่ะไม่ต้องแล้วฉู่เหยียนส่ายหัวยื่นมือไปผลักเปิดประตูมีดบินนับร้อยพันแหวกอากาศพุ่งออกมาหาโชคดีฉู่เหยียนและต้นไป๋เย่ต่างเป็นยอดฝีมือด้วยกันทั้งคู่จึงเบี่ยงกายหลบได้อย่างว่องไวส่วนซือซีกงกงนั้นถูกทั้งสองหอบหิ้วอยู่ด้านข้างพร้อมกันโอ้ยผู้เฒ่าหมู่ซือตระหนกตกใจยิ่งนักรีบปล่อยสิ่งประดิษฐ์ในมือทิ้งไปก่อนวิ่งจะเหยาะเข้ามาปากแตกพร่ำพูดว่าข้าน้อยขออภัย ฉู่เหยียนอดหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ก็ไม่ออกผู้โสไฉนทำอะไรไม่บอกกล่าวกันก่อนข้างในทำไมถึงได้อันตรายถึงเพียงนี้ข้าบอกไปแล้วนะข้าบอกแล้วว่าใครก็ห้ามเข้ามาและก็ไม่ได้บอกไปหนเดียวด้วยผู้เฒ่าหมู่ซือขมขื่นใจยิ่งนักแต่ไม่กล้าจะโต้แย้งเพราะอีกฝ่ายเป็นฝ่าบาทซือสีกงกงยังคงอกขวัญอกสั่นขวัญแขวนต้นไปเย่พยุงเขาไปนั่งที่ใต้ต้นไม้กลางลานเรียบร้อยแล้วถึงค่อยเข้าไปในโรงช่างไม้พร้อมกับฉู่เหยียนมีดบินนั้นคือค่ายกลแปดทิศหรือฉู่เหยียนถามไม่ใช่ปยกรรมไม่ใช่ผู้เฒ่าหมู่ซือส่ายหัวไม่หยุดเป็นแค่กลไกธรรมดาเท่านั้นเองอยู่ว่างๆเลยทำออกมายังไม่ทันแยกชิ้นส่วนเลยค่ะพยาค่ะแค่กลไกธรรมดาหรือต้นไปเย่กล่าวจากใจจริงตอนนี้ข้าซึกหนักสงสัยเสียแล้วสิว่าค่ายกลแปดทิศที่กระทั่งผู้โสยังกล่าวชมเชยว่าประณีตซับซ้อนนั้นแท้แล้วเป็นของเล่นเช่นไรกันแน่อยากจะเห็นค่ายกลแปดทิศเกรงว่ายังต้องรออีกระยะหนึ่งผู้เฒ่าหมูซือส่ายหัวภาพร่ำอยู่ในหัวมันไม่ครบถ้วนสมบูรณ์แต่ค่อยๆทดลองไปทีละอย่างบอกแน่บอกแน่นอนไม่ได้ ผู้อาวุโสค่อยๆศึกษาไปก็พอไม่รีบร้อนว่าจะต้องได้ในทันทีฉู่เหยียนกล่าวที่เรามาหนนี้เพราะคิดจะขอให้ผู้อาวุโสสร้างวงล้อพันวัฏฏะขึ้นมาอีกวงล้อพันวัฏฏะหรือผู้เฒ่ามูซือพอได้ยินก็ตกใจฝ่าบาททรงมีคนที่ต้องการจะขังไว้ด้วยหรือพะยะค่ะ ฉู่เหยียนพลันเหลือบมองคนข้างกายโดยไม่มีเหตุผล ต้นไป๋เย่ยกยิ้มมุมปากหากอยากจะเงินค่าจริงๆก็ไม่ต้องใช้วงล้อพันวัฏฏะหรอกครึ่งประโยคหลังที่พูดออกมาก็คือแค่ตำหนักเย็นก็พอแล้วฉู่เหยียน เป็นอาจารย์บ้านข้าอยากจะลองไปดูที่ภูเขาอีกกวนต้นไป๋เย่กล่าวได้ยินข่าวลือมาว่าหลานอีจานผู้นั้นอาจจะฟื้นจากความตายและพังกลไกออกมาแล้วตายแล้วฟื้นขึ้นมาได้จริงๆหรือนี่ ผู้เฒ่าหมูซือตื่นตกใจในทีแรกว่าต่อมากล่าวด้วยความสงสัย แต่ภายในวงล้อพันวัฏฏะมีกลไกวางเอาไว้ทั่วในตอนนั้นฉิวจีอยู่ที่นั่นได้เห็นกับตาว่าประตูค่ายกลถูกทำลายไปแล้วคนอยู่ข้างในก็ไม่มีทางจะหนีออกมาได้เลยต่างหากถึงจะถูกดังนั้นยิ่งต้องสืบดูให้รู้แจ้งต้วนไป๋เย่กล่าวหลานอีจานผู้นั้นเคยเข็นฆ่าสังหารคนไปมากมายนับไม่ถ้วน หากเขาหนีออกมาได้เกรงว่าจะสร้างความโกลาหลขึ้นอีกก็ได้ก็ได้ผู้เฒ่าหมู่สือเอ่ยวงล้อพันวัฏฏะแม้จะบอกว่าค่ายกลประณีตซับซ้อนแต่หากสามารถสร้างประตูค่ายกลขึ้นมาใหม่แล้วก็การจะทำลายค่ายกลก็ไม่ยากแล้วฝ่าบาทกับชีหนานหวังรออีกแค่วันเดียวก็พอเดี๋ยวกระหม่อมจะสร้างวงล้อพันวัฏฏะขึ้นมาใหม่ ขอบคุณผู้อาวุโสมากฉู่เหยียนพยักหน้ายันเราก็จะไม่รบกวนแล้วหากมาอีกครั้งน่าจะจำว่าต้องเคาะประตูก่อนไม่อย่างนั้นวันนี้เจอมิดบินแต่พรุ่งนี้จะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ยังไม่รู้หลังจากที่ทั้งสองกลับออกมา ต้วนไป๋เย่ก็ปิดประตูโรงช่างไม้ก่อนจะถามว่าอยากออกไปดูอะไรข้างนอกหน่อยไหมออกไปหรือฉู่เหยียนนิ้วหน้าวันนี้ท่าทางอากาศไม่เลวทีเดียวต้วนไป๋เย่กล่าวออกไปดื่มชาข้างนอกสักถ้วยแล้วยังกินข้าวได้อีกมื้อหนึ่ง ฉู่เหยียนส่ายหัวเอ่ยว่ายังมีธุระสะสางไม่เสร็จอยู่อีกในห้องหนังสือของเจ้านั้นเคยมีเวลาไหนได้หยุดพักบ้างไหมต้วนไป๋เย่ตบอกเขาเบาๆ หากยังมีฎีกาอยู่ตลอดก็จะไม่ออกมาเชียวหรือ ไม่ชอบกินเนื้อฉะนั้นข้าจะพาเจ้าไปกินอาหารเจต้วนไป๋เย่กล่าวถ้ายังใช้ไม่ได้จริงๆก็กินผักดองแทะมันโถสักสองสามลูกคิดเสียว่าออกไปสูดอากาศก็ได้ ยากนักกว่าจะได้ออกไปไหนสักหนจะพาไปกินผักดองมันโถเนี่ยนะฉู่เหยียนนึกขำใครๆก็บอกชีหนานหวังจิตใจโหดเหี้ยมทะยานอยากแต่ไม่คิดเลยว่าพอจะขี้เหนียวขึ้นมาก็ไม่ยอมเป็นสองรองใครช่วยไม่ได้นี่จวนชีหนานสู้เกาหลีไม่ได้สามวันห้าวันเดี๋ยวก็ได้จักรพรรดิชูประทานทรัพย์สินเงินทองให้ ต้วนไป๋เย่ทำท่าเคร่งขรึมจริงจังหากแต่ละวันใช้จ่ายไม่ระมัดระวังเกรงว่ากระทั่งหวังยังต้องเข้าวังมาใช้แรงงานหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแล้วฉู่เหยียนเตะขาเขาทีหนึ่งแล้วตัวเองก็หมุนกายเดินไปทางตำหนักบรรทม อยากกินอะไรต้วนไป๋เย่เร่งเท้าสองก้าวไปขึ้นไปเดินข้างกายเขา อะไรก็ได้เป็ดย่างหรือไม่กิน เนื้อหม้อไฟหรือไม่กินอาหารเจไม่กินไม่กินก๋วยเตี๋ยวหรือไม่กินอะไรก็ได้ที่ข้าอยากกินถ้าอย่างนั้นอยากกินอะไรอะไรก็ได้ทะเลาะกันเลย บนถนนครึกครื้นมากดวงตะวันร้อนละอุหลบหายไปแล้วสายลมเย็นโชยมาเป็นระยะ สดชื่นยิ่งนักฉู่เหยียนเดินไปมองไปอารมณ์ดีเป็นหนักหนาต้วนไป๋เย่สวมหมวกปีกกว้างเดินตามเขาอยู่ข้างๆเอ่ยถามว่าทำไมถึงแปลงโฉมไม่ได้ หมวกปีกกว้างสานจากไม้ไผ่มีลักษณะคล้ายกระจาดคว่ำบางครั้งใช้ผ้าผืนบางคลุมช้อนไว้เพื่อปิดบังใบหน้าผู้สวมใส่ ฉู่เหยียนกล่าวโดยไม่ต้องคิดสักนิดกลัวว่ามีคนมาถูกตาต้องใจเขาอีกปิดบังไว้ยังจะไว้ใจได้มากกว่าอีกฝ่ายมั่นอกมั่นใจเหลือเกินต้วนไป๋เย่จึงไม่รู้จะโต้แย้งอย่างไรดื่มชาที่ร้านนี้ไหมฉู่เหยียนหยุดกล่าวเดิน หอเซียนเมามายฟังแล้วไม่คล้ายเป็นโรงน้ำชาแต่คล้ายเป็นหอสุรามากกว่าต้วนไป๋เย่กล่าวนายท่านไม่รู้อะไรเสียแล้วพวกเราเป็นโรงน้ำชาจริงๆนะขอรับเสี่ยวเอ้อตรงประตูได้ยินบทสนทนาของทั้งคู่จึงยิ้มกล่าวใครบอกว่ามีเพียงสุราสามารถทำคนเมามายหลังจากลิ้มลองชาชั้นยอดแล้วก็สามารถทำให้เมามายได้เช่นกันนะขอรับไปเถอะฉู่เหยียนกล่าวจะสนทำไมว่าชาดีไม่ดีอย่างน้อยทิวทัศน์ก็ไม่เลวทิวทัศน์ไม่เลวหรือต้วนไป๋เย่ตามเขาขึ้นไปโรงน้ำชาด้วยกันนั่งลงข้างหน้าต่างนั้นเหลือบมองลงไปข้างล่างก่อนจะกล่าวว่าบนถนนเสียงดังจอกแจกจอแจฝั่งตรงข้ามก็มีผู้คนมากมายไม่รู้เหมือนกันว่ากำลังทำอะไรอยู่มีทิวทัศน์อะไรให้ชมกัน ฉู่เหยียนเอ่ยว่านั่นเป็นกรมกลาโหมกำลังเกณฑ์ชายฉกรรจ์อยู่จะขยายกองกำลังทหารอีกหรือต้วนไป๋เย่ถาม ไม่ใช่หรอกแต่ทุกปียามต้นฤดูใบไม้ผลิจะต้องเกณฑ์ชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งจากทั่วทั้งอาณาจักรและส่งไปฝึกปรือพิทยุทธที่เขาปราที่ปราสาทเขาสุริยันจันทราจากนั้นจึงค่อยกลับมาเมืองหลวงเพื่อจัดเข้ากองทัพอีกทีฉู่เหยียนกล่าวปีนี้เป็นเพราะมีภารกิจอื่นมากมายนั้นดังนั้นจึงล่าช้าไปหน่อยที่แท้ก็เป็นเช่นนี้ ต้นไปเยี่ยมมองลงไปข้างล่างต่อทว่าสีหน้ากราบแข็งกระด้างในฉับพลันฉู่เหยียนถามว่าเป็นอะไรไปต้นไปเย่กะเห็นเห็นเห็นคนคนคุ้นเคยนะเอ๋ฉู่เหยียนมองตามสายตาเขาไปในเมื่อเป็นคนคุ้นเคยของเจ้าทำไมไม่ไปที่จวนชีนานวิ่งมาถึงที่เมืองหลวงนี้ทำไมกันต้นไปเย่มองดูถูปูเจียที่อยู่ท่ามกลางกองทหารรู้สึกสับสนวุ่นวายใจนักเนี่ยยังไม่รู้อีกว่าควรจะอธิบายอย่างไร เสี่ยวเอ้อยกน้ำชาขึ้นมาอย่างรวดเร็วแต่ฉู่เหยียนกลับไม่มีอารมณ์จะมาพิถีพิถันลิ้มลองจึงยังถามเขาอีกว่าตกลงเป็นคนไหนคนนี้ผมเหลืองทั้งหัวรูปร่างกำยำสูงใหญ่กำลังส่งเสียงเอะอะมาเทิงอยู่คนนั้นนะอันที่จริงต้วนไปเย่ไม่อยากยอมรับเอาเสียเลยว่าตัวเองรู้จักคนผู้นี้ ผมเหลืองทั้งหัวหมายถึงผู้สูงอายุมีอายุยืนยาวจนผมขาวเปลี่ยนเป็นสีเหลืองฉู่เหยียนเผยสีหน้าที่บอกว่าสหายของเจ้าคนนี้ดูท่าทางสมองจะไม่ค่อยปกตินักอย่างที่คาดไว้ เมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนเขาลุ่มหลงท่านแม่ของอีเอ๋อมาตลอดทุกสามวันห้าวันก็มายั่วยุหาเรื่องกันสักหนทุกท่านพ่อข้ากักขังไว้ที่หลังเขาหลายสิบปีไม่นานมานี้เพิ่งจะปล่อยออกมาต้วนไปเย่กล่าวก็นึกว่าจะกลับบ้านเกิดไปแล้วไม่คาดคิดว่าจะมาที่เมืองหลวงนี้จะต้องไปทักทายไหมฉู่เหยียนถามต้นไปเย่ส่ายหัวทันทีฉู่เหยียนมองเขาด้วยแววตาขบขัน แม้จะบอกว่าอุปนิสัยมุทะลุบู่วามไปบ้างแต่วรยุทธ์กลับไม่เลวต้นไปเย่กล่าวเข้ากองทัพก็ดีเหมือนกันยามสู้รบอย่างน้อยก็สามารถรับมือถึงสามสิบคนไม่นับว่าขาดทุนฉู่เหยียนส่งชาเขาถ้วยหนึ่ง ต้นไปเย่เงยหน้ากระดกดื่มรวดเดียวจนหมดฉู่เหยียนกล่าวว่ากักขะ ข้าไม่รู้เรื่องชาต้วนไปเย่แย้มยิ้มแต่ถ้าอยู่กับเจ้าจะทำอะไรก็ล้วนลมดีทั้งนั้นฉู่เหยียนหยิบขนมแก้มชาขึ้นมาชิ้นหนึ่งพอกินเข้าไปพร้อมกับละเลียดลิ้มรสชาขมไปได้รู้สึกว่าไม่เลวเลยจริงๆต้นไปเย่นั่งอยู่ตรงข้ามและคอยมองดูเขาอยู่ตลอดเองก็รู้สึกจิตใจเบิกบานผ่อนคลายมากเช่นกันดื่มชาหมดไปสามถ้วยท้องฟ้าด้านนอกก็มืดลงไปไม่น้อยฉู่เหยียนเอ่ยไปกินข้าวไหมดีต้วนไปเย่กล่าวพวกเราไปกินที่หอเอ๋ออีกัน หอเหออีกัน หอปลาแม่น้ำ และฉู่เหยียนยังไม่ทันจะได้พยักหน้าฉับพลันก็มีเสียงร้องแห่งความยินดีดังมาจากเชิงบันไดหลานชายผู้ประเสริฐ <coughs> ฉู่เหยียนเบือนหน้ามองออกไปนอกหน้าต่างต้วนไปเย่รอยยิ้มแข็งค้างหือ หลานชายผู้ประเสริฐเป็นเจ้าจริงๆถูปูเจี้ยน ถูปูเจี้ยเดินสาวเท้าก้าวเข้ามาและหย่อนก็ลงนั่งตรงข้ามกับต้วนไปเย่เก็บจะเบียดฉู่เหยียนจนตกมานั่งอยู่รอมร่อผู้อาวุโสเพราะระลึกถึงเรื่องอีกฝ่ายถูกโจรชีหนานหลอกอยู่หลายสิบปีท่าทีต้วนไปเย่ยังนับว่าเคารพ นบนอบอยู่บ้างไม่นึกเลยจริงๆนี่ว่ามาเจอหลานชายผู้ประเสริฐเข้าที่นี่ถูปูเจี้ยน ถูปูเจี้ยก็มองไปรอบๆก่อนจะกดเสียงต่ำกล่าวสวมหมวกปีกกว้างทำตัวลับๆล่อๆเช่นนี้อย่าบอกนะว่าชิงบัลลังก์นะฉู่เหยียนพลันถ้วยชาหลุดมือเก็บทำน้ำชาร้อนๆลวกหาต้วนไปเย่ รีบพูดสิถูปูเจี้ยเชื่อเหลือเกินว่าสิ่งที่พูดไปนั้นต้องเป็นความจริงแน่จึงฟาดหน้าขาอย่างแรงกราดถ้ารู้แต่แรกว่าหลานชายผู้ประเสริฐคิดจะทำการใหญ่ข้าคงไม่ต้องเดินทางรอนแรมมาไกลพันลี้เพื่อหางานทำถึงเมืองหลวงนี่แล้วพวกเราจะเคลื่อนไหวเมื่อไหร่ ผู้โสล้อเล่นแล้วต้วนไปเย่ยิ้มแห้งๆตอบ จะเป็นการล้อเล่นได้อย่างไรถูปูเจี้ยยังเตือนอีกแต่ได้ยินมาว่าจักรพรรดิน้อยนั้นวรยุทธ์ไม่เลวหลานชายผู้ประเสริฐต้องระวังตัวหน่อยนะอย่าเป็นเช่นข้าสังหารคนไม่สำเร็จตรงข้ามกับถูกช่วงชิงสมบัติไปจนหมดผู้โสจะสังหารไกลหรือต้วนไปเย่ถามส่งส่งเพื่อคิดจะไล่คนผู้นี้ให้ไปไวๆถูปูเจี้ยกล่าวคนชุดดำกลุ่มหนึ่งว่ากันว่าเป็นพวกมดพ่อมดหมอผีทางการมณฑลฉางหนานโจให้รางวัลค่าหัวหนึ่งหัวในทองคำหนึ่งร้อยเลี่ยง นับว่าเป็นเงินจำนวนมหาศาลฉู่เหยียนพอยินหัวคิ้วพลันขมวดมุ่นทองคำหนึ่งร้อยเลี่ยนเป็นเงินรางวัลค่าหัวคนชุดดำหรือใช่แล้วน้องชายท่านนี้เจ้าก็อยากไปลองดูเหมือนกันหรือถูผู้เจี้ยวส่ายหัวไปไม่ไหวหรอกคนชุดดำผู้นั้นรู้ว่าเป็นคนหรือเป็นผีพออ้าปากร้องเพลงขึ้นมาเมื่อไรหัวข้าปวดแปรบขึ้นมาทันทีเลยหมดสติอยู่ข้างนอนตั้งสามวันกว่าจะฟื้นฉู่เหยียนสบตากระต้วนไปเยื่อหัวกระปุดอักษรสามคำขึ้นมาในทันทีคนชุดดำเฉาหยาเพลงสะกดวิญญาณเฉาหยา จบตอนที่สามสิบหก